สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมา เช่นเคยนะครับก็วันนี้ผมแน่นอนครับใส่เสื้อตัวเดิม ก็วันนี้ผมอัด2คลิป คลิปแรกผมก็ลงไปล่าสุดแล้วนะครับอีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปนี้แหละ ผมน่าอยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ การที่ คือจุดเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้แล้วก็มันมีเหตุผลในการที่จะพูด ไม่พูดได้ไหมก็ได้แต่ว่า ผมก็ เล่น Facebook นี่แหละแล้วปรากฏว่า ผมก็นึกอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเป็นหลายน่าจะเกือบ10ปี ที่ผมไม่ได้ เข้า Facebook เก่า คือมีอายุมากกว่า10ปี ก็เลยลองเข้า Facebook เก่าดูของผม ปรากฏว่า โอ้โหผมไปเจออะไรที่มัน เยอะมากก็มันเกี่ยวกับตัวผมทั้งหมดเลย มันทำให้ผมแบบ รู้สึกแบบภูมิใจมากๆในการที่ผมได้เช็คอิน หรือว่าได้ถ่ายรูป ได้โพสต์ ในช่วง10ปีที่แล้ว มันทำให้แบบเห็นความแตกต่างระหว่างเมื่อ10ปีที่แล้วกับวันเนี้ย มากๆมันทำให้ผม คิดแบบว่า ผมได้ข้อคิดแบบเยอะมาก เยอะมากๆช่วงก่อนที่จะมีโควิด ช่วงก่อนที่จะมี AI เข้ามา มันทำให้ผมเลยแบบ คิดเลยแบบข้อหนึ่งเลยคือผมหลงลืมกับ ปณิธานหรือความฝันต่างๆที่ผมได้ตั้งเป้าหมายไว้เยอะแยะมาก ระหว่างทางผมสเปะสปะ กับหลายๆเรื่อง มากๆแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมเข้าไปดูใน Facebook เก่าๆย้อนกลับไปในช่วงที่ ก่อนที่เล่นเฟซแล้วมันจะได้ตังค์ แล้ว ส่วนมากเราเล่นเฟซ ในสมัยก่อนเราก็จะเห็นแต่บรรดาเพื่อนๆโพสต์ หรือเราโพสต์เพื่อนก็จะเห็นเนี่ย คือมันมีความสนุกมากครับเพื่อนๆที่แบบคอมเมนต์มันมาต่อกันคอมเมนต์มันรันต่อกันต่อกันเรื่อยๆแต่พอผมย้อนกลับไปดู พอมาเทียบกับปัจจุบันปรากฏว่า ปรากฏว่ามันไม่ได้มีเอกลักษณ์ตรงนั้นแล้วอะ คือผมยอมรับแต่ว่าทุกวันนี้ผมเล่นโซเชียลไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ คือผมไม่ได้เปรียบเทียบชีวิตผมกับคนอื่นนะ หรือ สิ่งที่ ว่าคนอื่นมีแล้วเราไม่มีหรือสิ่งที่คนอื่นทำได้เราทำไม่ได้ แต่ความสนุกผมที่บอกว่าไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่คือผมไม่ค่อยเห็นโพสต์เพื่อน แล้วก็ไม่ค่อยเห็น เพื่อนก็ไม่ค่อยเห็นเรา แต่ถ้าย้อนกลับไปคือมันสนุกมากที่คอมเมนต์ต่อกันต่อกันทุกวันนี้เรามีอะไรเราแทบจะเป็นเหมือนแบบมีอะไรก็ทักแชทกันเราแทบจะไม่ค่อยรู้ข่าวสารของเพื่อนเท่าไหร่ เพราะว่าโลกที่มัน หมุนไปเร็วมากๆ จนเราก็ยุ่งเรื่องของเราซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมดหรอก เพราะว่ามันมีสิ่งที่ทำให้เราแบบอยู่กับมันยุ่งกับมัน เราอาจจะอ้างว่าเราไม่ว่างหรืออะไรพวกเนี้ย จริงๆผมอยากจะขยายความเรื่อง Facebook มากๆเดี๋ยวผม ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะ อยากจะพูดหลายๆเรื่องแล้วก็จะอินเสิร์ตรูปภาพ หรือสิ่งที่ผมเคยโพสต์ปี 2014 2015มันสนุกมาก ก็มีหลายๆคนบางทีผมโพสต์รูปไปหรือเช็คอินไปเงี้ยก็จะมีเพื่อนผมหรือน้องผมที่มาคอมเมนต์เงี้ย หลายโพสต์ที่ผมย้อนกลับไปดูผมรู้สึกผิดมากเอ้ยผมไม่ได้ตอบเขาเลยอะผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยเขาถามว่า ที่ไหนไปทำอะไร หรือผมไปเช็คอินอยู่บนดอยเงี้ยเขาถามว่ากี่องศาเงี้ย ผมหลงลืมกับตรงนั้นไปมาก แล้วพอย้อนกลับไปผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับครอบครัวมากๆนะที่ได้ไปเที่ยวที่ได้ไปอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ทุกวันนี้ความสนุกหรือสิ่งที่ผมทำให้ครอบครัวมันแทบจะไม่มีมันจางหายไปเยอะมากๆผมรู้สึกว่าผมยุ่งกับเรื่องผมมาก มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีและเป็นสิ่งที่มัน น่าจะถูกต้องหรือเปล่า แต่ผมหลงลืมกับการที่ว่าดูแลคนรอบข้าง ไปมากๆ คือผมแบบโคตรดีใจที่ผมได้เคยลงรูปเช็คอินหรืออะไรพวกเนี้ย มันเป็นช่วงแบบไทม์ไลน์ของชีวิตที่สนุกมากช่วงปี แบบ10 ปีที่แล้วอะ ช่วงนั้นมีรู้สึกว่าจะเป็นบูมบูมก็จะเป็นช่วง มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ มันก็เข้ามาอยู่ในชีวิตผมช่วงหนึ่ง มีเพื่อนฝูง แล้วผมแบบ ย้อนกลับไปดูที่ผมเช็คอินโอ้โหผมไปไหนไม่รู้ทุกวันเลยไม่รู้เอาเรี่ยวเอาแรงเอาอะไรมาจากไหนคือไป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 ทุกวันไปเยอะมาก เช็คอินทำบุญที่วัดอะไรเงี้ย หรือไปที่ชลบุรี คือไปบางแสนไปพัทยาคือไปพัทยาบ่อยมาก คือสมมติว่าวันที่25อยู่วัด26ไป ชลบุรีไปพัทยา27ไปอีกที่หนึ่งคือแบบ มันทำให้ผมรู้สึกว่า ย้อนกลับมาปัจจุบันแล้ว ทำไมความสุข คือผม ต้องพูดในสิ่งที่มันโคตรน่าเบื่ออีกครั้งหนึ่งเลยคือทำไมความสุขมันน้อยลง คือเรามีเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆเรามี AI ช่วยคิดที่เราสามารถที่จะแบบ เราถามแล้วเราก็ ตอบเลย แต่สมัยก่อนเราอาจจะแบบหาข้อมูลแล้วแบบอาจจะต้องเข้าเว็บนึง ไปอีกเว็บนึงไปอีกเว็บนึงเพราะว่าเราไม่ได้อาจจะไม่ได้ข้อมูลที่มันแบบตรงใจ อะไรมากมาย แต่มันเป็นความสนุก มากๆแต่ทุกวันนี้เรารู้สึกว่ามันแบบ เราสามารถที่จะแบบค้นหาข้อมูลที่มัน ได้อย่างแม่นยำละเอียดมากๆภายในคลิกเดียวเราก็ได้ข้อมูลทั้งหมด คือแป๊บเดียวเราได้ข้อมูลมาก ผมก็มานั่งคิดในใจว่า เฮ้ยเรามีเทคโนโลยีที่ดีทุกวันนี้ แล้วก็ มือถือที่ผมย้อนกลับไปมือถือแบบถ่ายภาพแบบโอ้โห มือถือก็ไม่ค่อยแรงแบบน้อยน้อยแบบถ่ายตอนกลางคืนก็เยอะ คือภาพก็ไม่ค่อยชัด เล่นเกมก็ไม่ค่อยกระตุกเล่นเกมก็กระตุก แต่ทุกวันนี้คือแบบมือถือก็แรง อำนวยความสะดวก หลายอย่างมากในชีวิต ข้อมูลก็จัดสรรมาอย่างดีมี AI ช่วย แต่ทำไมรู้สึกว่าแบบที่เราไม่ค่อยมีเวลา กับอะไรเลย พูดง่ายๆคือว่าทำไมผมรู้สึกดูโง่จังทำไมผม ไม่ได้ดูฉลาด ไปพร้อมกับเทคโนโลยีที่มันพัฒนา ผมก็นั่งถามว่าเอ๊ะมันเพราะอะไรนะ หลายๆเรื่องราวย้อนกลับไป ในการศึกษาในเรื่องของแบบหลายๆอย่างเนี่ยการแบบ ทำไมผู้ชายถึงเจ้าชู้เนี่ย อธิบายในของในเชิงแบบวันนี้ผมยกตัวอย่างอธิบาย ในเชิงของวิชาการอย่างเงี้ยทุกวันนี้มีคนอธิบายเรื่อง พวกนี้ไว้เยอะแยะมาก คือสิ่งที่ผมจะสื่อสารก็คือว่า ในหลายๆอย่าง ผมก็ไม่ได้คิดไปเองว่าผมจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ผมก็แค่จะสื่อสารว่า ผมทำความเข้าใจกับชีวิตเยอะนะ ปรัชญาชีวิต คือมันมีการถกเถียงกันเยอะมากว่าชีวิตคืออะไร เกิดมาทำไม มุมมองความรักในเชิงปรัชญา แต่ผมก็แค่สงสัยว่าทำไม ผมไม่ได้ดูฉลาดขึ้นไปกับเทคโนโลยีที่มันดีมากๆในตอนนี้ ทำไมผมไม่ได้รู้สึกแฮปปี้กับมือถือที่มันเร็วขึ้นแรงขึ้น ที่มันสามารถที่จะแบบเปิดได้หลายแอป ก็แค่นั้นเอง กลายเป็นว่าผมอยู่กับเทคโนโลยีโดยที่แบบอยู่ในชีวิตประจำวันโดยที่ผมก็ไม่รู้ตัว เพราะว่า จ่ายเงินใช้แอปธนาคาร หมายความว่าเราหยิบมือถือขึ้นมา แล้วเราก็ดูพวกแอปพลิเคชันต่อเนื่องเลย จนเราลืมไปว่า นั่นคือเวลาไหนแล้ว เพราะว่าโอเคมันจำเป็นที่เราต้องหยิบแอปขึ้นมาสแกนจ่าย แล้วเราก็เห็นการแจ้งเตือน สิ่งเหล่านู้นสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านั้นมากมาย พอเราเผลอเล่น TikTok เราก็ โอ้โห เวลามันกินไปเท่าไหร่แล้ว อุ้ยนึงก็น่าสนใจนี่ก็น่าดู แต่ปรากฏว่า องค์ความรู้ต่างๆที่ลงในวิดีโอสั้น ผมกลับไม่ได้ดูฉลาดดูรู้เยอะ กับองค์ความรู้ต่างๆที่ อินเทอร์เน็ตยัดมาให้ผมเลย ผมก็เลยนั่งคิดในใจว่า เอ้ยมันอาจจะเป็น ความรู้ ต่างๆที่ผมไม่ได้ต้องการมันในตอนนั้นหรือเปล่า แต่มันอาจจะดูเพลิน แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วมันอาจจะแบบ ผมต้องอยากรู้จริงๆ เลยเข้าไปศึกษา จากเว็บหนึ่ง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  จนความรู้พวกนี้มันเพิ่มพูน เรามีสมาธิอยู่กับตรงนั้น แต่ทุกวันนี้คือมันง่าย มันพึบจบ แล้วยังไงต่อ เราก็ไปดูเรื่องอื่น ตอนแรกเราอาจจะศึกษาเรื่อง เกี่ยวกับรถ อยู่ดีเราปัดไป อ้าว วิธีการล้างผัก เลื่อนไป อ้าว วิธีการล้างพัดลม เลื่อนไปปึ้ง สถานที่ท่องเที่ยว น่าไป สถานที่ท่องเที่ยว น่าไปกิน คือบางที 2-3 อย่างที่ผมยกตัวอย่างมา ผมไม่ได้อยากรู้มัน แต่มันดูเพลิน คือ ผมก็แค่อยากจะบอกว่า เราน่าจะมีสติ มีอะไร มากกว่านี้ คือมันน่าจะดี มันน่าจะดีมากๆถ้าเรามีสติ ลดโซเชียลให้มันน้อยลง อยู่กับ ปัจจุบันอยู่กับความเป็นจริงที่มันมากขึ้น มันน่าจะดีมันน่าจะดี เพราะว่าเอาตรงๆถ้าย้อนกลับไป10ปีที่แล้วก่อนจนมาถึงวันนี้10กว่าปีที่แล้ว ผมก็รู้สึกว่าชีวิตผมพัฒนาไหม โอเคมันก็เติบโตเป็นขั้นบันได แต่มันอาจจะไม่ได้ใช่เป้าหมายของผม ที่ผมตั้งไว้โอเคผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายที่จะมีเงินเป็นร้อยล้าน มีบ้านหลังโตมีรถสปอร์ตมีรถหรู คือมันได้มันก็ดีนะแต่ว่า คือมันไม่ใช่สิ่งที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็กลายเป็นว่า ผมรู้สึกแบบอยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีเป้าหมายก็ได้ โอเคเป้าหมายลึกๆมันมีแหละแต่ผมคิดว่า เลิกงานมาเหนื่อยๆกินข้าวอาบน้ำ ตัวแบบสะอาดๆแล้วก็นอนดู สิ่งบันเทิงพักผ่อนหย่อนใจ ทำไมผมเหนื่อยมากกว่าแต่ก่อนก็ไม่รู้ทั้งที่หลักฐานมันก็ชัดเจนว่าผมย้อนกลับไปผมไป ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมากมาย โอเคมันอายุมันเยอะขึ้นแต่ว่าผมคิดว่าผมก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นหรือ ที่จะไม่มีแรงทำมันขนาดนั้นผมคิดว่าทุกวันนี้ใช้แรงมากกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำแต่ทำไมเวลาผม มันไม่มี ที่จะ ไปทำในสิ่งที่มันมีความสุข คือหลายๆครั้งผมลืม ไปหมดเลย แล้วผมไม่รู้ตัวว่าผมได้สติกลับมาตอนไหน แล้วผมคิดว่าทำงานมีกินมีใช้มันก็ดีแล้ว มันก็อยู่ในโปรเซสที่มันปกติแล้วก็สังคมก็เห็นว่ามันเป็นแบบนั้น คือขอบคุณตัวเองมากๆที่วันนี้รู้สึกแบบคิดยังไงไม่รู้ก็เลยเข้าไปดู Facebook เก่าเมื่อ10ปีที่แล้วมันฉุกคิดเรื่องราวเยอะมากๆคือผมนั่ง อยู่หน้าคอมอะ น่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงเพื่อดูเฟซบุ๊กเก่าผมอะ แล้วผมก็กดแท็กต่อไปเรื่อยๆแบบอ๋อคนนู้นคนนี้มาเม้นคนนู้นคนนี้มากดไลค์อ๋อเพื่อนคนนี้เราลืมไปเลยเพื่อนคนนู้นคนนี้คนนั้นผมเรียนหลายสถาบัน ก็กลายเป็นว่าผมมีเพื่อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเพื่อนหลายสถาบัน บางคนผมหลงลืมไปแล้ว นอกดีที่เขามาเม้นเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้ว แล้วก็มากดไลค์ผมก็เลยกดเข้าไปดูว่าปัจจุบันเขาเป็นยังไงบ้าง คือมันสนุกตรงนี้แหละ อ๋อเห็นเพื่อนเห็นพัฒนาการเพื่อนว่าเป็นยังไงบ้าง คือคนนู้นคนนี้คนนั้นคือแบบอ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือแบบ คือมันมีโซเชียลมันน่าจะทำให้เราปฏิสัมพันธ์กันได้ง่ายแต่ผมรู้สึกว่า ทำไม เราเหมือนอยู่ไกลกันมากเลย ก็ไม่รู้ก็เป็นมันก็แปลกดี ทั้งที่ มันกิ้งเดียวมันก็ถึงกันเลยหรือเห็นหน้ากันได้ทันทีสมัยนี้ กล้องดีมือถือแบบแรงเงี้ยเน็ตแรงคือ เพราะผมคิดว่าแต่ละคนอยากจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่าที่ยุ่ง หลายๆเรื่องทุกเรื่อง กับชีวิต ใช้ชีวิตไป เงินเดือนออกก็ใช้เงินจ่ายหนี้ ป่วยก็กินยารักษาหาหมอ มีสิ่งที่อยากได้ก็อยากซื้อรถ อยากมีบ้าน ก็ทำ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 ไป คือจริงๆ ผมก็ทำชีวิตแบบนั้นมาโดยตลอดนะแต่ว่า ผมก็ไปคุยกับเพื่อนสนิทผมว่าเอ้ยทำไม กูไม่มีความสุขเลยวะ ทั้งที่ แต่ก่อนกูไม่เคยมีแอร์นอนทุกวันนี้นอนแอร์ทุกวัน แต่ก่อนนอนพัดลมร้อนเปิดเท่าไหร่ก็ร้อนแต่กูมีความสุขว่ะ มือถือก็ไม่ค่อยแรง ขับมอไซค์ไปเที่ยวตากแดดตากฝนเฮ้ยกูมีความสุข ทุกวันนี้ นอนแอร์มือถือแรงเน็ตแรง มีรถขับไปสบายๆไม่ร้อนไม่แดด มีกันฝนไปสบายแต่ทำไมกูไม่มีความสุขเลยวะ เรื่องนี้ผมก็เพิ่งถกเถียงไปกับเพื่อนก็ระดมความคิดแชร์กันมากมาย แต่ว่า ผมก็คงได้แง่คิดเยอะมากๆที่ว่า จะทำอะไรต่อ คือคลิปที่แล้วที่ผมลงไปก็ถ้าสังเกตหลายๆอย่าง ผมจะพูดออกแนวๆที่ คือหมดไฟมากๆเพราะว่า มันทำแล้วมันก็ผลลัพธ์คือมันคือศูนย์ศูนย์เลยอะ แต่วันเนี้ย ผมเข้าไปดูเฟซเก่าๆอย่างที่ผมบอก ผมกลับเริ่มมีไฟขึ้นมา ที่เรารู้สึกแบบ อยากจะเดินหน้าต่อ คืออยากจะให้เพื่อนๆแบบ ลองตั้งสติดูว่าเราอยู่ในกฎกติกาอยู่ในเกมของอะไรบางอย่างหรือเปล่า ว่าสิ่งที่เพื่อนๆใช้ชีวิต งานที่ทำอยู่วิถีชีวิตที่มีอยู่ คือมันคือความสุขจริงๆของเพื่อนๆเพื่อนๆใช่ไหม ก่อนที่เพื่อนๆจะสายไปก่อนที่อะไรมันจะสายเกินไป ก่อนที่อายุเรามันจะเยอะมากไปกว่านี้ แล้วมัน ก็ได้แค่คิด ก็คงที่จะไม่ได้มีโอกาสได้ทำ เพราะถ้าเพื่อนๆแก่ไปผมคิดว่าข้อจำกัดมันค่อนข้างเยอะ งานก็ทำลำบากแรงก็ไม่ค่อยมี ผมคิดว่าข้อจำกัดมันจำกัดเลยแหละ เยอะมากแต่ถ้าเพื่อนๆยังมีแรง ยังเป็นวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ วัยหนุ่มวัยสาว ผมคิดว่า ถ้ามันแก้ไขอะไรได้ในตอนนี้ผมคิดว่า ค่อยๆทำก็ดีนะ ผมก็ อยากจะลองบอกเพื่อนๆดูว่า คอนเซปต์แบบนี้ มันพอ จะเข้าหูเข้าตาเพื่อนๆไหม นะครับ ก็สไตล์การเล่าการอะไรของผมก็จะประมาณนี้ไม่ได้เก่งอะไรมาก ไม่ได้เป็นผู้ถ่ายทอดที่ดีสักเท่าไหร่แต่ว่า ในเนื้อหาหลักๆผมอยากจะให้เน้นทางเนื้อหาหลักๆว่า คอนเซปต์ สิ่งที่ผมสื่อสาร มันอาจจะไม่ได้บันเทิงสนุกดูเพลินแต่ว่า เป็นแนวนี้ เป็นแนวแบบนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอ เป็นแนวความเป็นจริง ความเป็นจริงเท่าที่มันจะเป็นจริงได้ ก็วันนี้ผมก็อัด2คลิปแล้วก็ ผมก็ชอบ วันอาทิตย์มาตั้งแต่เด็กจนโตแล้วด้วยเหตุผล ก็มากมายครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์เดือน19 ตุลา19 ตุลา ที่ผมอัด แล้วก็ตอนนี้ 5 ทุ่ม เป็นวันอาทิตย์ก็นั่นแหละ ก็ถือว่าผมชอบวันอาทิตย์ก็เลยอัด2คลิปเลย แล้วก็ฟิลได้ด้วย ที่ อย่างที่บอกว่า ช่วงนี้ผมเจอปัญหาค่อนข้างเยอะ แต่ก่อนผมก็เจอปัญหาเยอะนะแต่ว่า เอ๊ะมันก็มีเกราะป้องกันหลากหลายมากที่จะมาป้องกันผมแต่ว่า คือตอนนี้ผมคิดหลายเรื่องเยอะมากเยอะมาก มันเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าชีวิตผม เปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างเลยเพื่อนๆก็อย่างที่บอกว่าผมก็เลย อยากที่จะอัด วิดีโอตรงนี้มาเพื่อ เก็บเป็นความทรงจำในทุกๆอย่าง ว่าชีวิตมันมีความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าอีเวนต์นี้ของชีวิตก็น่าจะเป็นอีเวนต์ที่เปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะมาก ที่ค่อนข้างใหญ่เลยครับใหญ่มากๆก็ อาจจะ เพื่อนๆอาจจะเห็น สภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็โครงสร้างหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปเพราะว่า ผมอาจจะต้องย้ายที่อยู่ด้วยความจำเป็นการงานที่มันต้องเปลี่ยนไปด้วยครับเพื่อนๆแต่ว่า อนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยว ผมก็จะอัปเดตให้ฟังอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าผม มีแรงมากกว่านี้หรือว่า มีคอมที่แรงมากกว่านี้หรือมีอุปกรณ์ที่พร้อมมากกว่านี้ หลายๆเรื่องราวผมอาจจะอินเสิร์ตรูปเข้าไปหรือตัดต่อ ใน หลายๆลวดลาย ที่ยัดเข้าไปนะครับเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้ผมก็เลยเป็นถ่ายแบบดิบๆไว้ก่อนนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจว่า สไตล์การที่นำเสนอแบบนี้อาจ จะดู ไม่ชินหน่อยนะครับเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็อยากจะเตือน ดึงสติเพื่อนๆหลายๆคนว่า สิ่งที่เป็นอยู่สิ่งที่ทำอยู่มันมีความสุขจริงๆหรอ มันดูเหมือนจะสบายไปทุกอย่างง่ายไปทุกอย่างสั่งของง่าย ทุกอย่างอยู่ในมือถือเราสามารถที่จะแบบทำอะไรก็ได้ เราเรียกใช้บริการตรงไหนก็ได้แทบจะทุกอย่างแล้วตอนนี้ แล้ว มันก็ดีเพื่อนๆแต่ว่า บางอย่างมันก็เป็นดาบสองคม ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันมีความสุขจริงๆหรอกับวิถีชีวิตที่มันเป็น ทุกวันนี้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไปแล้วมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ครับ ก็ยังไง19 ตุลาก็สุดสัปดาห์ วันอาทิตย์ก็ท้ายสุดของสัปดาห์นี้ครับก็ไว้เจอกัน สัปดาห์หน้านะครับก็อาจจะเป็น อย่างที่บอกว่าลงทุกวันนะครับเท่าที่ผมจะลงได้นะครับอาจจะมีบางช่วงที่มันหายไป ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ เข้ามาดูนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม อาจจะไม่ได้หวังยอดวิวอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ ไว้เจอกันครับ